ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ วันนี้นะครับ
จักรยาน
เราจะไปทำบุญนะครับ ปล่อยปลาดุก ปลาช่อนแล้วก็กบนะครับณวัดเทียนถวายนะครับนี้ช่องทางเข้านะครับ ติดกับ เส้นมาจากนนทบุรี ปากเกร็ดนะครับ มาตัดเข้าเส้นสามสี่ห้านะครับผม ก็ที่เราจะไปอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เงียบสงบนะครับ เราก็เข้ามาในซอยของวัดเทียนถวายแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ก่อนถึงวัดนะครับ ก็จะมีสถานีตำรวจนะครับ ปากคลอง รังสิต ก็สามารถไปวัดเทียนถวายวัดโพทองบน แล้วก็เทศบาลตำบลบ้านใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นโรงเรียนวัดนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
สมาชิกรอด้วย
อ่าก็มีสมาชิกมะหมาสี่ขานะครับ มารอต้อนรับอยู่หน้าทางเข้าวัดนะครับ อันนี้สองตัวนะครับ อ่านี่แหละครับ เรากำลังจะเข้า
อือหือ
โอ้โห อยู่หน้าปากทางเลยนะครับ
เอามั่ง
นะครับ นี่เข้ามาก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ ต้นไม้ก็จะ เขียวขจีร่มรื่นนะครับนี่ก็เข้ามาทีไรก็บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะนะครับ เพราะอายุ วัดนี้มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยปี นะครับ แล้วก็มี โบสถ์นะครับที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่ น่าจะอยู่ตั้งแต่ ก่อตั้งข้างหน้านี้เป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิของ หลวงพ่อทุกยุคทุกสมัยนะครับ แล้วก็มีฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ก็จะมีลานกว้างนะครับ แล้วก็มีฝั่งขวา ก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ข้างในเป็นต้นไม้นะครับ ที่ปล่อยปลาแล้วก็จะมีหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พาครอบครัวนะครับ มาปล่อยกบครับกบเปล่าไปครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับ วันหยุดวันพระใหญ่นะครับ วันพระใหญ่
นะ
นะครับ ณ วัดเทียนถวายนะครับ ติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ก็จะมีคนลูกนะครับ แอบมองกบอยู่นะครับ แอบมองกบอบอบอยู่นะครับ วานไปกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแล้ว เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตัวครับ โอ้โหสิบหกตัว นะครับ ต่อไปก็จะปล่อยปลาดุกครับ ปล่อยปลาดุกนะครับนี่
ปลาดุกยี่สิบห้าตัว
ปลาดุกทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับ
ช่อน
นี่ครับแล้วก็มีปลาช่อนนะครับบรรยากาศ น่ามาเที่ยวนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาทาง โซน ปทุมธานีนะครับถนนเส้นสามสี่ห้านะครับก็วัดเทียนถวายก็จะติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับริมแม่น้ำนี่ครับอ๋อ โอ้ปลาดุกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น บึงบัวนะครับบึงบัวนะครับก็จะมีคนมาออกกำลังกายมาให้อาหารปลานะครับมาทำบุญขอโชคขอลาภขอพรนะครับ อ่านะครับก็ปล่อยให้อ่า มีปลาช่อนนะครับปลาช่อนเราก็ ไป
อ่ะพี่ปล่อยไหม
ซื้อมาจากหน้าเขียงนะครับมาจากหน้าเขียง นะครับ อ้าวครับ
พี่ปล่อยไหม
ปล่อยครับโอ้ดูกบไม่ยอมไปไหนครับ ซึ้งนะครับซึ้ง ซึ้งมากนะครับไม่ยอมไปไหนเลยดูสิ ยังก็นะครับ มาปล่อย ปลาดุกปล่อยกบนะครับแล้วก็ปล่อยปลาช่อนนะครับแล้วก็ให้อาหารน้องมะหมาสี่ขานะครับก่อนปล่อยนะครับเราก็จะมีการ โรยอ่า ดอกดาวเรืองนะครับอ่าดอกดาวเรืองให้เขา นะครับ ต่อชีวิตของเขานะครับให้เขาอยู่ดีนะครับ อยู่ดีนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับอ่า เจ้า ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ โชคลาภนี่เราก็จะปล่อยมันแล้วนะครับ อ้าวไปเลยนะครับ ไว้เลยครับปลาหน้าเขียงนะครับวันนี้เราก็มีโอกาส
บอกกบไปด้วย
นะครับ อ่าไม่ยอมออกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเราก็จะปล่อยน้องกบด้วยนะครับเนี่ยน้องกบ <laughs> เอาไปได้ นะครับ นี่ก็เป็นภารกิจนะครับครอบครัวเรานะครับเรายิ่งทำเราก็ยิ่งเป็นการ เป็นการสะสมบุญนะครับบุญชาติที่แล้วนะครับกับบุญชาตินี้เราก็ต้องทำนะครับเราก็จะได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับพบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ พบ ผู้คนที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับเวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคนะครับก็จะผ่านไปด้วยดีครับก็มี คุณเต่านะครับน้องเต่านะครับมาให้การต้อนรับนะครับมาให้การต้อนรับ น้องปลาช่อนน้องปลาดุกแล้วก็น้องกบนะครับอาจจะเป็นน้ำใหม่ครับก็ยังมึนๆงงๆว่าเอ๊ะ เขาเอาเรามาปล่อยแล้วเราจะไปไหนต่อดีนะครับวันนี้ก็ดีกว่าที่เอาไปถูก ทำเป็นกับข้าวนะครับของใครหลายๆคนอาจจะชอบทานนะครับ อันนี้ก็ได้มาอยู่ที่วัดเทียนถวายนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ปล่อยปลานะครับของวัดให้อาหารปลานะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ เห็นไหมครับอ่าทางนู้นก็จะมีนะครับนี่ก็เป็นศาลา ตู้หยอดเหรียญให้กับอาหารปลานะครับนี่ฝึกนิสัยนะครับให้ลูกสาวนะครับ หยอดให้อาหารปลานะครับ ให้รู้จักการทำบุญนะครับสะสมบุญนะครับ นี่ครับเราก็มาให้อาหารปลานะครับ
กบเขาดีใจ
ตัวนี้ก็ นะครับ
โอ้รุ่นเต่าใหญ่
อ๋อเต่าก็มาครับเต่าก็มา
มายัง นี่ไงเอาเอาเอาเทให้น้องอีกเลย อย่า
วัดเทียนถวาย
มาเอาซ้ำแม่เทหนังไก่เอาไปเทตรงนู้นด้วยปะ
อ๋อไอตัวนี้มาแล้วไอตัวนี้มาแล้ว
ไหน
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเนี่ย
ใคร
ตัว
ตัวเงินตัวทอง
ตัวโชคตัวลาภ
ไหนอะ
นู่นไงน้ำสะเทือนอ่ะไอตรงไอที่ปั่นอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงที่ปั่นปั่นเราไปให้ตรงนั้น
กบมันไปทางโน้นแล้วอ่ะ
โอ้ปลาดุกตัวโตมากเลยอ่ะ ไปไปให้ตรงน้อง ขาไก่นะครับมีขาไก่นะครับของวัดนะครับก็จะมีถุงละสิบบาทนะครับถุงละสิบบาทนะครับมาให้อาหารปลามาดูกันนะครับว่า ปลาวัดนี้จะเยอะไหมครับ โอ้โห เยอะน่าดูนะครับเยอะมากเยอะมากนะครับ ไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับดูครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็น สวยงามสาธุนะครับก็พาลูกสาวมาไหว้ขอพรนะครับ ให้เป็นเด็กดีนะครับเรียนเก่งๆโตขึ้นให้เป็น เจ้าคนนายคนนะครับมารอบที่แล้วนะครับที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับ ข้างๆยังอันนี้ไม่เสร็จนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับน้ำก็ ขึ้นแล้วนะครับบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีครับมองเห็น หลุมชมวิวนะครับ มีโอกาส มาถนนเส้นสามสี่ห้านะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับวัดเทียนถวายนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับขอบคุณครับก็พาลูกๆนะครับพาลูกกับแฟนนะครับมาทำบุญปล่อยปลาดุกปลาช่อน นะครับแล้วก็กบนะครับแล้วก็ให้อาหารมะหมาสีขาก็ไหว้พระขอพร ขอโชคขอลาภนะครับวันนี้ก็ นะครับศาลแม่ตะเคียนนะครับวะวัดเทียนถวายนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับขอโชคขอลาภให้กับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับ ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะครับ ปกติแล้วนะครับ หลายๆคนบอกว่าการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ถ้าเรามีโชคมีลาภเราก็สามารถ เลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวของเราให้มีความสุขนะครับ ให้มีความสุข นะครับ ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะได้ลง ให้นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ อันนี้คือเลขก่อนหน้านะครับสี่นะครับกับ เจ้าแม่ศาลตะเคียนนะครับ วัด เทียนถวายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสินนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับก็จะมี เรือนแต่งตัวเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็จะมีตะเคียนคู่นะครับ ตะเคียนคู่นะครับเออ สูงมากนะครับ อายุเป็นร้อยๆปีนะครับ วันนี้ก็ จะมาให้โชคให้ลาภนะครับ ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเรือนแต่งตัวเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ขอขออนุญาต แม่ตะเคียนนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสมาไหว้พระขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ให้เปิดโชคเปิดลาภนะ ก็จะมีตู้ร่วมบุญศาลแม่ตะเคียนนะครับ เราก็ใส่ตามกำลังศรัทธานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยู่นะครับ รอลุ้นอีกแค่อึดใจเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ เลขห้ามาแล้วนะครับ เลขห้ามาแล้ว นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ